พ่อ
โอ้
จ๋านนท์เป็นยังไงบ้างจ๊ะนนท์ออกมาหรือยัง
ยังไม่ออกมาเลยลูก
คุณ ที่แท้เธอก็เป็นลูกสาวของกำนันธงนี่เอง
แล้วนี่คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ ในเมื่อฉันกับนนท์ขาเป็น ไม่พูดดีกว่า
เป็นอะไร เป็นอะไรบอกฉันมาสิเป็นอะไร
คืออะไร
เฮ้ยเป็นอะไรพี่พล
คือ คุณหมอมาครับ
เอาหมอ
คุณหมอคะนนท์เป็นยังไงบ้างคะ
หมอได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วนะครับอาการเบื้องต้นเนี่ยพบว่าไม่มีส่วนไหนแตกหักหรือได้รับความเสียหายมีเพียงการบาดเจ็บที่ศีรษะภายนอกเท่านั้น แต่ยังไงเราก็ต้องคอยเฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนอย่างเช่นเลือดออกในสมอง ไปอีกอย่างน้อย 24 ชั่วโมงข้างหน้า แล้วตอนนี้คนไข้ก็ฟื้นแล้ว แต่ยังมีอาการมึนๆหัวอยู่ครับ
เอ้า แล้วไปเยี่ยมได้ไหมคะหมอ
อ๋อได้ครับแต่ยังไงหมอเนี่ยอยากให้ส่งตัวแทนเข้าไปเยี่ยมนะครับเพราะไม่อยากให้เข้าไปทั้งหมดคนไข้จะได้พักผ่อน
นั้นมินจะเข้าไปเยี่ยมเองค่ะ ไม่ต้อง พวกเธอก็ไม่ต้อง ไปค่ะ ไปค่ะ
อ้าวหมอแล้วพวกผม จะ
หมอ
เยี่ยมได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยนั่นไง
หมอ
ปิวว่าแล้วว่าพี่นนท์ต้องมีกิ๊กแต่เจ๊ปูไม่เชื่อปิวโอ้โหดูดิ size mini กระทัดรัดผิวสีน้ำผึ้งตาโตปากกระจับโอ้โหแล้วดูเจ๊ปูดิ อย่างกับกุ้งแห้งแห่งบ้านปากอ่าวนางนี่อย่ายืนชายหาดคนเดียวนะนึกว่ากระดานโต้คลื่น ปิวพลังพลาดขอโทษจ้ะ
นนท์คะ นนท์ขาเป็นยังไงบ้างคะ
คุณมิ้น คุณมาได้ยังไงครับ
ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะว่ามินมาได้ยังไง มินเป็นห่วงนนท์ขามากเลยนะคะ ห่วงจนใจจะขาดอยู่แล้วค่ะ
ปล่อยมือแฟนฉันเดี๋ยวนี้
ปู
โอ้ย ไป ไป หมดหน้าที่เพื่อนแล้วออกไปซะฉันจะดูแลแฟนฉันต่อเอง ไป
นนท์ขานนท์ขาต้องบอกให้เขาออกไปนะคะ มิ้นมีเรื่องจะคุยกับนนท์ขาเรื่องที่เราคุยกันเอาไว้จำได้หรือเปล่าคะ
ฮะ นี่ นายแอบคุยอะไรกับเขาฮะ
ไม่มีอะไรหรอก เรื่องงานนะปู
ถ้าเป็นเรื่องงานแสดงว่าไม่มีความลับอะไร ได้ เธอมีอะไรจะพูดพูดมาเลย เอาเงียบทำไมล่ะ เธอจะพูดอะไรเธอก็พูดมาเลยไม่ต้องเกรงใจฉันหรอก
ไม่ได้ เรื่องนี้ฉันต้องคุยกับนนท์ขา2 ต่อ 2เท่านั้น เธอนั่นแหละที่ต้องออกไป
ฉันไม่ออก
ได้ ไม่ออกใช่ไหม
ฉันบอกให้ออกไปไงฉันไม่ออก บอกให้ออกไปยังไงก็ออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ออก บอกให้ออกไปยังไงก็ไม่ออกนั่นแหละที่ต้องออกไป ไม่ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่ออกต้องออกไป
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ คุณน่าอย่าเสียงดังนะคะรบกวนคนไข้คนอื่นค่ะนะคะ
คุณพยาบาลคะ ช่วยกรุณาพาเด็กคนนี้ออกไปทีค่ะ เสียงดัง
ปู เธอออกไปก่อนเถอะ ไว้ฉันอธิบายให้ฟังที่หลังนะ
ถ้าฉันเป็นกุ้งแล้วเธอเป็นปูลองรักกันดูมีแม่ปูเปรี้ยวถ้าฉันเป็นกุ้งแล้วเธอเป็นปู